นายอุทัย อุทัยแสงสุขครับ ประธานผู้บริหารสายงานปฏิบัติการของบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชน ออกแถลงการเกี่ยวกับเรื่องของแสนสิรินะครับ ชี้แจงการซื้อที่ดินถูกต้องตามหลักกฎหมายและธรรมาภิบาล ตามที่สื่อมวลชนได้นำเสนอพาดพิงเกี่ยวกับเรื่องของคุณเศรษฐาทวีสิน ช่วงที่ดำรงตำแหน่งเป็นผู้บริหารสูงสุด และเป็นกรรมการของบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชน ได้มีส่วนร่วมในการหลีกเลี่ยงภาษีในการซื้อขายที่ดินของแสนสิริ โดยทำให้รัฐเนี่ยสูญเสียเงินหลายร้อยล้านบาท โดยบริษัทเนี่ยก็ได้ชี้แจงออกมานะครับว่าทำถูกต้องทุกอย่าง โดยเฉพาะในช่วงที่คุณเศรษฐาเนี่ยดำรงตำแหน่งอยู่ อย่างไรก็ตามครับต้องจับตาดูในส่วนของข้อมูลของคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ครับที่จะมีการออกมาเปิดเผยในวันนี้